เมืองโบราณศรีเทพ เป็นที่รู้จักของนักสะสมโบราณวัตถุ ทั้งชาวไทยและต่างชาติมานานแล้ว โดยเฉพาะราวพุทธศักราช 2505 ในถ้ำซึ่งแกะสลักหินจากถ้ำเป็นรูปพระโพธิสัตว์ พระพุทธรูป เสาธรรมจักร และสถูปจำลอง โดยสกัดเศียรพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ โดยนำไปขายให้นักสะสม ส่วนหนึ่งจนเป็นการทำลายสภาพเดิมอย่างน่าเสียดาย จนอยู่ในความครอบครองของนายจิมทอมสัน ก่อนนำมามอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เก็บรักษาไว้จนปัจจุบัน ภายในถ้ำบนยอดเขาธมรัตจึงกลายเป็นพระพุทธรูปหรือพระโพธิสัตว์ชำรุดจนปัจจุบัน นอกจากนี้การที่เมืองศรีเทพกว้างใหญ่ และมีพื้นที่เต็มไปด้วยความรกทึบ เพราะชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปอยู่อาศัย โบราณวัตถุต่างๆ จึงหลุดลอดออกไปได้ง่าย เช่น พระพุทธรูปและเทวรูป ถูกนำไปจัดแสดงอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ในต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และทั่วยุโรป หม่อมเจ้าสุภัสดิษฐ์ ดิศกุล เรียบเรียงข้อมูลต่อเนื่องจากกรณีทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เมื่อพุทธศักราช 2531 ถึงโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่นำออกไปจากเมืองศรีเทพแห่งนี้ พระสุริยเทพ แกะสลักจากหิน ลักษณะแบบช่างท้องถิ่นแบบศรีเทพ สูง 113.7 เซนติเมตร อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-14 เศียรถูกลักลอบตัดออกไปจากประเทศไทยก่อน ต่อมาองค์จึงถูกลักลอบออกไป แล้วจึงนำมาประกอบกัน พระพุทธรูปประทับยืน แกะจากหินขนาดสูงใหญ่ คือสูง 223.5 เซนติเมตร ศิลปะแบบทาราวดี มีการสลักอุณาโลมเจาะเข้าเป็นรู เข้าไปในพระนรา อาจมีการฝังเพชรพลอยหรือโลหะมีค่าเข้าไป แผ่นทองดุนลายรูปพระวิษณุ ขนาดยาว 30 เซนติเมตร ศิลปะแบบทาราวดี พระหัตถ์สี่กร หัตถ์ขวาบนถือจักร หัตถ์ขวาล่างถือธรณี หัตถ์ซ้ายบนถือสัง และหัตถ์ซ้ายล่างวางอยู่เหนือคทา มีบริวารรูปร่างเล็กกว่า ยืนถือดอกบัวอยู่ทางเบื้องขวา หน้าตาเป็นแบบท้องถิ่น แผ่นทองดุนลายเป็นรูปพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรขนาดยาว 5.08 เซนติเมตร รูปใบหน้าแบบทาราวดี ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรอย่างหลวมๆอยู่เหนือดอกบัว พระหัตถ์ขวาอาจถือดอกบัวตูม และพระหัตถ์ซ้ายถือหม้อน้ำมนต์ มีสถูปจำลองอยู่เหนือเกศา เศียรพระกฤษณะ อายุราวศตวรรษที่ 7 ขนาด 22.5 เซนติเมตร พระมาลาหรือหมวกทรงกระบอกเหลี่ยมตัดมุม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศรีเทพ โดยรวมแล้วมีอิทธิพลของศิลปะทาราวดีในประเทศไทย และศิลปะยุคก่อนเมืองพระนครของกัมพูชา เอกมุขลึง หรือศิวลึง ที่มีพระพักตร์ของพระศิวะ อายุราวศตวรรษที่ 7-8 มีความสูง 140 เซนติเมตร และเป็นลึงที่มีความงดงามมาก โดยเฉพาะพระพักตร์ของพระศิวะ ที่มีอิทธิพลของศิลปะอินเดียอย่างชัดเจน ซึ่งหาศิวลึงที่งดงามสมส่วนแบบนี้ได้ยาก ประติมากรรมหินทรายแกะสลักเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ขนาด 114.3 คูณ 43.2 คูณ 19.1 เซนติเมตร อายุราวศตวรรษที่ 7 สำหรับการทวงคืนสมบัติศรีเทพ ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้เกี่ยวข้องต้องตามทวงโบราณวัตถุล้ำค่าของชาติกลับคืนมา เพราะนี่จะเป็นจิ๊กซอว์ที่นำไปสู่การสืบค้นเรื่องราวของเมืองศรีเทพในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขณะที่คนไทยก็สามารถช่วยกันส่งเสียงทวงคืนสมบัติศรีเทพผ่านช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อเป็นพลังสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ในการทวงคืนสมบัติศรีเทพกลับสู่มาตุภูมิ เพราะวันนี้เมืองโบราณศรีเทพไม่ใช่เป็นเฉพาะมรดกของชาติไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของโลกอีกด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ